สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ วันนี้พบกับช่องอาทิตย์ Be funny เกษตรมือใหม่ใจเกินร้อยอีกแล้วนะครับ วันนี้จะมา อัปเดตนะครับ การใส่ปุ๋ยนะครับ เป็นปุ๋ยตัวสุดท้ายนะครับ ที่เราจะใส่ให้กับ ลูกแตงโมนะครับลูกแตงโมก็คือจะเหลือ อยู่ประมาณสัก10กว่าวันนะครับ ประมาณไม่ถึง2อาทิตย์นะประมาณ12วันประมาณนี้นะครับ ก็คือเราก็จะเริ่ม ใส่นะครับ ปุ๋ย ตัวนี้นะครับ เห็นเป็นสีออกส้มๆแดงๆส้มๆนะครับ ตัวนี้ก็คือ สูตรปุ๋ยเขา จะ มีตัวเลขกำกับอยู่ที่ว่า 0060 นะครับ ตัวนี้ครับ เป็นเน้นเราเรียกว่าปุ๋ย เคนะครับพูดง่ายๆก็คือปุ๋ยเคถ้าภาษาบ้านๆของเราก็คือปุ๋ยเคหรือปุ๋ยหวานนั่นเองนะครับ คือปุ๋ยตัวนี้ก็จะมีคุณสมบัตินะครับ ก็คือ ไม่ใช่ว่าจะทำให้ ลูกแตงโมหวานนะครับ ก็คือ หลักการของเขาก็คือตัวเนี้ยปุ๋ยตัวนี้ก็คือจะไปเร่ง ปฏิกิริยานะครับ ของต้นแตงโมก็คือ ตามใบของเขาก็จะมีพวกแป้งน้ำตาลนะครับ เขาก็จะไปเร่งให้ พวกใบแล้วก็ ใบของเขาเนี่ยจะ ส่งแป้งนะครับน้ำตาลลง เร่งเหมือนไปเร่งปฏิกิริยานะครับ ให้เขา เก็บน้ำตาลไว้ที่ผลได้เร็วขึ้นนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นที่มาของคำว่าปุ๋ยหวานครับตัวนี้ก็คือจะ ใส่นะครับ สูตรปุ๋ยก็จะใส่เหมือนเดิมนะครับ ก็คือ1ช้อนโต๊ะนะครับ1ช้อนโต๊ะ ต่อน้ำ10 ลิตรนะครับ แล้วก็รดนะครับ ตัวนี้ก็คือแก้วตวงของเราคือ1ต้นก็คือ1แก้วนะครับ ก็คือรดช่วงเช้า ครั้งเดียวนะครับ ครั้งเดียวแล้วก็เว้นไปอีก3วันนะครับ ก็มารดอีกนะครับ ทุกๆ3วันคือพูดง่ายๆคือรดทุกๆ3วันนะครับ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมา รดนะครับ อันนี้เราผสมปุ๋ย ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือจะ ใช้ วิธีง่ายๆบ้านๆนะครับ ก็คือไม่ได้ สลับซับซ้อนอะไรมากนะครับนี่ก็คือเทลงไปเลยนะครับ โอเคนะครับ วันนี้อากาศ <laughs> ร้อนมากเลยครับอันนี้ ก็ เป็น สิ่งดีนะครับของต้นแตงโมนะครับ นี่นะครับ ก็รดไปเลยนะครับ ก็จะลดไปเลยนะครับ ก็คือหลังจากนี้เราก็จะลดอีกประมาณ 3 ครั้งนะครับ 3 ครั้งแล้วก็ครั้งสุดท้ายก็จะ ปิดน้ำนะครับไม่ลดน้ำแล้ว แล้วก็ไม่ให้ปุ๋ยแล้วก็คือ ประมาณ 5 วันสุดท้ายก็คือจะ เข้าสู่นะครับการ เขาเรียกว่าอะไรทำให้ลูกแตงโมหวานยิ่งขึ้นนะคือการงดน้ำนะครับงดน้ำประมาณสัก 5 วันนะครับตอนนี้ก็จะทำให้ลูกแตงโมของเรา ครับมี รสหวานยิ่งขึ้นนะครับหลังจากนี้ก็ภาวนาไม่ให้ฝนตกลงมานะครับเพราะว่า ฝนก็คือตัวแปรที่จะให้เราควบคุม เรื่องน้ำไม่ได้นะครับ ก็เดี๋ยวคลิปหน้าก็จะมา อัปเดตนะครับให้เพื่อนๆได้ดูอีกครั้งนะครับคลิปหน้าก็คงจะได้เก็บนะครับตัว เมย่าของเรานะครับ2ลูกที่เหลือนะครับของที่ เหลือก็จะเป็นพวก ไรเมล็ดนะครับ นี่ครับอย่าลืมนะครับเพื่อนๆสูตรปุ๋ยตัวสุดท้ายนะครับที่เราใส่ก็คือ0060ครับหรือที่เรียกกันง่ายๆคือปุ๋ยเจนะครับนี่นะครับเพื่อนๆผล แตงโมของเรานะครับเมย่าตัวนี้นะครับอาทิตย์หน้า ก็จะได้เก็บเลยนะครับ ประมาณสัก1 โลนิดๆได้ลูกไม่ใหญ่นะครับลูกไม่ใหญ่ มาดูอีกต้นนะครับดูอีกต้น ต้นนี้ ผมยังสับสนอยู่ว่าตัวเนี้ยคือไร้เมล็ดหรือเป็นแตงโมยักษ์นะครับตัวเนี้ย เพราะว่าสีของเขาจะต่างกับลูกอื่นนะครับ เป็นสีออกเขียวเขียวใบตองตัดเขียวเข้มนะครับ มีอยู่ ลูกนะครับ นี่ครับถ้าเป็นตัวไร้เมล็ดนะครับของ ที่ปลูกจริงๆสีเขาจะประมาณนี้นะ นี่ลูกตัวนี้ก็เหมือนกันครับเขียวเข้ม ครับ ก็นี่ครับก็อีกลูกหนึ่ง ไร้เมล็ดแล้วก็โน่นนะครับตัวนั้นก็เป็นเมย่าครับอาทิตย์หน้าก็จะเก็บนะครับประมาณกิโลนิดๆเหมือนกันนะครับ แล้วก็จะมีนะครับมีไข่โอ้ลูกนี้ซ่อนอยู่ข้างในเนี่ยโอ้เหมือนกันนะครับตัวนี้ ใบปิดอยู่นะครับตัวนี้ ดู ก็ เนี่ยครับตัวไร้เมล็ด สีเขาจะประมาณนี้นะครับ อันนี้เหมือนตรงปกนะครับตรงปก เขียวหม่นๆตัดเขียวเข้มนะครับ ค่ะไปดู นี่นะ อันนี้ก็เป็น ไม้เมล็ดนะครับ ลูกไม่โตนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็น ตอร์ปิโดนะครับ ตัวนี้ปลูก สลับ กันเยอะเลยครับตัวนี้ ออกข้างใน ในอีก2ลูก3ลูกนะครับตัวนี้ แล้วก็จะมีตัว ไร้เมล็ดนะครับซึ่งผสมเกสรอันนี้เครือเขาแตกขึ้นมาใหม่นะครับ ก็ เลี้ยงเครือขึ้นไปใหม่เมื่อเช้าก็ผสม เกสรกันไปนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ขออนุญาตลาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ